เอาล่ะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับ Poppy Playtime Chapter ที่ 2 นะครับ ไม่มีใครเรียกร้องให้เล่นแต่ผมก็อยากเล่น ทำไมมันดำๆอะไรเนี่ย ทำไมตอนผมมันดำๆอ่ะ เฮ้ย ประตูปิดครับ ประตูปิด เดี๋ยวผมกลับไปไม่ได้โอ้ เมื่อกี้ผมว่า ไอโซนตรงนั้นไม่น่าจะโดนลบออกไปแล้วแหละถ้าเป็นในคอมถอดวิญญาณได้ที่ผมถอดวิญญาณไปดูนะที่ผมขี้เกียจถอดวิญญาณไปดูนะเนี่ยถ้าเป็นในคอมอ่ะ มันมีปรับแสงปะเนี่ยมืดมาก ปรับแสงเต็มแล้วนี่ เอ้ยเกือบร่วงครับ ผมไปฝึกเล่นมาแล้วแหละผมแอบไปฝึกเล่นมานะ ให้มีคนเรียกร้องแต่ว่าผมไปฝึกเล่นมาอุตส่าห์ฝึกเล่นมานั่นแหละ แต่ว่าตรงอื่นผมเล่นสูงสุดสุดแล้วก็คือไปต่อไม่ได้นะครับต้องคือตรงสู้กับปันโซแล้วอันนี้มันไม่ต้องนะครับมันมีอันนี้อยู่ ต่อไปนะครับเราจะครับ อะไรดำๆปังเนี่ย ไม่รู้นะว่ามันเป็นของเกมหรือว่าเป็นของโปรแกรมถ่ายคลิปที่ผมใช้อยู่นะครับ มันน่าจะกับโปรแกรมถ่ายนี่แหละเพราะว่า ผมไม่ได้ใช้นานแล้วแหละไปโปรแกรมตัวเนี้ย ผมไม่ได้ใช้นานมาก หรือมันเป็นที่เกม
Oh, sorry.
ตอนนี้มันจะ เป็น
I didn't mean to scare you. I was just
เพราะว่ามัน เล่นยากนะตอน
trying to get the power back on.
เล่น
Here.
ไม่ป๊อปปี้ จะทำทางขึ้นอัตโนมัติเอาไว้เว้ย โอเคในคลิปก็ทำแล้วก็จะทำเลยนะครับ มันจะขึ้นเร็วขึ้นนะ ตรงที่ไม่ต้องละผมรอโหนเอาตอนนั้นเลยก็ได้ ผมไม่ชอบเลยครับ ผมไม่ชอบดำๆเลยนะ Roblox Blox Fruits ก็เคยเป็นนะตอนที่ผมไปฟาร์มเงินมา Roblox Blox Fruits ก็เคยเป็นนะ แต่ตอนนี้มันน่าจะแก้ bug ไปแล้วแหละแต่ก่อนมันก็เคยเป็นนะ Blox Fruits อะ อะ ดูไหม นี่คือตรงไหน ฮึบ ฮึบ ปรบมือให้นะครับ
I wanted to thank you for freeing me.
ทำไมโหนไม่ได้
I was sleeping there for so long.
ผมจะรีบทำเวลาครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมไม่อยากช้านะครับ
There's a train station nearby. It needs a code, and I have it. We're gonna get out of here.
ไปเลยครับ
As soon as you get on up here.
อะไรเนี่ย เมื่อกี้โดนหน้าป๊อปปี้เลยครับ ไป ผมรีบวิ่งมาเลยนะ
Hey, I'm up here. I see you.
ผมจะวิ่งกลับไปทำไมเนี่ย
<laughs> I should be able to follow you through the vents. This way.
เฮ้ยเพลงพลังแล้วก็วิ่งไปกระโดด Chapter 2เหมือนมันจะสั้นลงนะ
Listen, I'm going to need you to trust me.
ในมือถือมันบังคับนะครับ ไม่เหมือนในคอมนะ มาผมไปฝึกเล่นมานะครับ ตรงนี้มันจะต้องทำแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ ผมไม่ขี้เกียจยิงตรงนี้ละ ผมไม่ยิงนะครับ ตรงนี้มันจะมีบั๊กอีกบั๊กหนึ่งเว้ย คือเลี้ยวแบบนี้แล้วก็ ฝากถึงใครที่ยังไม่เคยเล่น Poppy Playtime Chapter 2 ก็ทำแบบนี้ไปเลยนะครับ อะไรนี่คือง่ายๆเลย เรียกว่าผมไม่อยากหายอ่ะ ก็มันไกลสุดแล้วนะ เมื่อกี้มันมีกำแพงล่องหนกั้นเอาไว้
So,
แค่ตามปกติ
now, isn't this exciting, Poppy? Very exciting, Mommy.
นี่
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape. Now, how is that fun?
เหมือนเกมผมมันโหลดไม่ทันอ่ะ เหมือนมันโหลดไม่ทันนะครับ
Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working. It will be just like old times.
ภาพด้าน หลังเรามันจะถูกตัดออกไปเลยนะครับ
And if you win all three games, I'll give you the train code. Mommy loves that idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun. Head to Musical Memory and Mommy Will get things started. Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides
มือสีฟ้ามันจะ สแปมได้ครับ นี่เป็นบั๊กใหม่นะแต่เราต้องให้มันไม่เอาได้พูดนะ บอกเลยครับว่ามือสีฟ้ามาสแปมได้ รีบวิ่งกลับไป ไม่ฉากโดนลบออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ฉากก็โดนลบออกไปแล้วนะครับ แล้วก็รีบทำเวลาเลยนะ ทำไมเขาทำได้ตอนนั้นนะ
Hi, kids. Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory. See you in a bit.
ผมไม่ชอบจัง Musical Memory ครับมันน่ารำคาญ เพราะว่าตรงน้องหมาน่ารำคาญกว่าอีก ถ้าแต่ผมจะยังเล่นไปไม่ถึงก็ตามแต่ผมรู้เลยว่ามันน่ารำคาญกว่าครับ จริงมัน <laughs> เป็นครับตอนนี้ผมเปิดไฟได้ยังเนี่ย เหมือนตอนนี้เปิดไฟแล้วครับ อยากรู้ว่ามันต่างกันตรงไหน ไม่ต่างกันเลยครับ ตอนนี้ผมต้องรีบนอนแล้วเนี่ย มันเล็งไม่โดนท่อสักทีอ่ะ ตรงนี้ก็เก็บไปดูด้วยครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยใช้มือถือของเป็นเท่าไหร่ ต้องดูใหม่ครับ อยากรู้ว่าผมเอาได้เลยไหม แล้วมันมาถึงตรงเนี้ยผมจะเอาได้เลยไหมท่านผู้ชมคิดว่า ผมว่าเอาได้เลยนะ เก็บเก็บเก็บแต่ผมกดเก็บไม่ได้ครับ อ้าว ตกได้ไงเนี่ย ผมจะหาทางนี่ครับผมจะต้องขึ้นไปใหม่ใช่ไหมเนี่ย มันหันกล้องเร็วเกินอ่ะ ผมอยากรู้ว่าถ้าผมเก็บมาแบบนี้ครับ แล้วก็เฮ้ยผมขอเก็บมือก่อนได้ไหม ยังไม่เคยได้เลยตรงนี้เก็บ โอ้ hell no จะบอกนะ โอ้โหท่านผู้ชมครับผมเอาไปเล่นได้นะเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โหท่านผู้ชมครับ โอ้โหครับ ท่านผู้ชมผมไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะ ของชิ้นนี้นี่มันโอบีเวอร์ครับ อะ นึกว่าจะไม่ได้ใช้แล้ว โอเคครับเราเลิกเล่นกันได้เลยครับ ไปกันเถอะ ทำแบบนี้เลยครับ ใส่จากด้านล่างไม่ได้ครับ สีเขียวเปิดแล้วอะใช้ได้เลยไหมมันมีสีเขียวแล้วอะ ตอนนี้มันมีสีเขียวแล้วอะใช้ได้เลยปะ จะใช้ได้เลยครับมันมีสีเขียวแล้วนะ ยังไม่ใช้นะครับ มันมีสีเขียวแล้วก็ตามครับแต่มันยังใช้ไม่ได้ เกะไก่จริงๆเลยอันเนี้ย จะบินเลยดีไหมเนี่ย ใจเย็นๆแต่มันยังไม่ถึง chapter 3เลย ผมเอาสีไปเล่นขนาดนั้นสีมันหมดแล้วยังเนี่ย เพราะว่าสีหมดแล้วแหละตอนนี้ ถ้ามันหยอดไม่ได้ก็คือสีหมดเลยนะ เราเก็บมาเลยนะครับ แต่ก็ดูเทปนิดนึงครับ ผมลืมวิธีใช้มือสีเขียวอะ ไม่ได้เล่นนานครับ ผมไปฝึกเล่นมานานแล้ว ผมมีวิธีใช้แล้ว อ๋อใช่ครับ ใช่ครับ ผมก็ไปแปะ power นะ นี่มันจะอยู่ประมาณกี่วินะ10 วิเหรอ นึกว่า10 นาทีเมื่อกี้ โอ๊ย มันก็จะหมดไปนะครับ แล้วก็ มันจะเอาไปแปะตรงนี้นะ แล้วประตูก็จะเปิด ไม่ต้องใช้วงจรไฟฟ้าเลยครับ ไปนะ ครับแปะ แปะ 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 โอเค เรารีบวิ่งไปเลยดีกว่าครับ เราจะรีบไปสู้กับบอนโซเลยนะครับ ผมไม่ชอบบอนโซเลยอะ
Welcome to Musical Memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain,
เอ้ย ขา
allowing us to see how quickly and efficiently your brain works. A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
โอเคนะ ครับ
Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly,
ก็โดดลง ผมอยากรู้
Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
โอเคครับ ตอนนี้เรา ก็จะใช้แค่มือเดียว
That's all.
ไปก่อนนะครับ
Good luck.
ตอนนี้เราเหลือมือเดียวให้ใช้แล้วนะครับ
Oh, isn't it amazing? Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat. That's the dinner bell.
เอา มือกลับมาทำไม แล้วเก็บมือไว้
Blue.
Blue.
Blue. Yellow.
Blue yellow.
Blue. Yellow. Yellow.
Blue yellow yellow.
Blue. Yellow. Yellow. Red.
Blue yellow yellow red.
Blue. Yellow. Yellow. Red. Yellow.
Blue yellow yellow red yellow.
Round two.
Two.
Red.
Red.
Red. Green.
Red green.
Red. Green. Red.
Red green red.
Red. Green. Red. Yellow.
Red green red yellow yellow.
Red. Green. Red. Yellow. Red.
Red green red yellow red.
Red. Green. Red. Yellow. Red. Violet.
Red green red yellow red violet. ไปดีเท
Round three.
R3.
Orange.
Orange ก็มาเลยเหรอ
Orange. White.
Orange แล้วก็ white แล้วนะครับ
Orange. White. Violet.
Orange white violet.
Orange. White. Violet. Green.
Orange white violet green.
Orange. White. Violet. Green. Violet.
Orange white violet green แล้วก็ white violet ยับ
Orange. White. Violet. Green. Violet. White.
Orange white violet green white.
Orange. White. Violet. Green. Violet. White.
Orange. โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคนะ ตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สู้ไม่ไหวครับตรงนี้ ขอตัวลาก่อนครับ บ๊ายบาย